สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุป ประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติม จากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประเด็นโยงไปในส่วนของบทวิเคราะห์จาก สื่ออย่างมิลเลอร์นะครับเกี่ยวกับนักเตะ ของแมนยูในชุดของซีซั่นนี้นะครับ ใครจะ ไปรอดใครจะไม่รอดนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันแล้วก็อยากให้แฟนผีเนี่ยมีการคอมเมนต์กันด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งมิลเลอร์วิเคราะห์มานะฮะเป็นสื่ออังกฤษนะครับแล้วก็ มีกระแส การพูดถึงเอริกเทนฮากด้วยนะครับในคลิปนี้นะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ สำหรับเรื่องแรกกันก่อนนะครับนักเตะที่ไม่ได้ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยก็มาลงซ้อมตามปกตินะฮะ ก็จะมีในรายของมาคารัสฟอร์ดเนี่ยที่มีการกลับมาลงซ้อมนะครับแล้วก็มีการอัพโซเชียลส่วนตัวนะครับภาพการฝึกซ้อมนั่นแหละ จะได้เห็นว่ามีบรรดาดาวรุ่งด้วยนะครับ ประมาณ 6-7 รายนะแล้วก็มีวันวิซาก้าเนี่ยนะที่เราได้เห็นกันก็ลงซ้อมตามปกติ มีฮวนมาต้าด้วยนะครับตามภาพเนี่ยแต่ว่า คือสื่ออย่างมิลเลอร์เนี่ยเขาเคาะมาไม่หมดนะครับเนี่ยดาวรุ่งอย่างมาร์คูราโดนะครับเป็นฟูลแบ็กนะก็ โดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่นะครับ เนี่ยฮะฮวนมาต้าจะดอนซานโชนะครับ แล้วก็จะมีในรายของคอนเนอร์สแตนลีย์นะครับ มีชาลีวิลแลนด์นะก็มาร่วมซ้อมด้วยนะครับ มีโจฮูกิลนะครับกองหน้าดาวรุ่งนะครับจริงๆเคยได้รับโอกาสมาละตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นนะครับแล้วก็หายไปตอนนี้ก็กลับมาร่วมซ้อมนะครับโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมอีกครั้งนะครับ มาติโอเมเจียนะครับนี่ ซ้อมคู่กับวันวิซาก้าดวลกับวันวิซาก้าเลยนะครับแล้วก็มีโชล่าโชเลจิเล่ที่เป็นขาประจำ ที่มักจะโดนดันขึ้นมาร่วมซ้อมอยู่แล้วนะครับจริงๆมันมีคนหนึ่งที่ชื่อไมโน่นะฮะที่กำลังทำผลงานได้ค่อนข้างโดดเด่น ในชุดเยาวชนนะครับก็มีด้วยนะ แต่จริงๆมิลเลอร์เนี่ยเขามา6รายแต่ว่าผมเห็นมากกว่านั้นนะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องแรก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อยู่ในกระแสข่าวของมิลเลอร์นี่แหละมิลเลอร์เขาก็ได้มีการวิเคราะห์มา เกี่ยวกับนักเตะในชุด ปัจจุบันนี้นะครับว่าใครจะรอดใครจะไม่รอดนะครับโอกาส 50-50 ไหมเดี๋ยวเรามา รับฟังกันนะครับตามบทวิเคราะห์นี้นะฮะ ซึ่งมากันที่คนแรกครับที่สื่ออย่างมิลเลอร์เนี่ยวิเคราะห์กันออกมาก็คือ ตำแหน่งผู้รักษาประตูดาบิดเดคานะครับ ซึ่งมิลเลอร์มองว่าเป็น ผู้รักษาประตูที่ขาดไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความผิดพลาดไปบ้างแต่ว่า ภาพรวมเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยก็ช่วยแมนยูเนี่ยเซฟได้หลายต่อหลายครั้งนะครับรอดพ้นจากการเสียประตูได้หลายต่อหลายครั้งแล้วก็ รอดพ้นจากความพ่ายแพ้มานับไม่ถ้วนนะครับอาจจะมีเรื่องของบทวิพากษ์วิจารณ์เล็กๆน้อยๆผิดพลาดเล็กๆน้อยๆกันไปแต่ว่ามันให้อภัยได้ส่วน รายต่อมาเนี่ยเป็นดีน เฮนเดอร์สันนะครับผู้รักษาประตู มือ2ของทีมเรานะครับซึ่งมิลเลอร์บอกว่าวิเคราะห์ออกมานะก็คือควรที่จะปล่อยออกจากทีมนะครับ ดีน เฮนเดอร์สันเนี่ยคือแบบ ถือว่าเป็นมือหนึ่งของแมนยูได้นะครับสามารถ ขึ้นมาเป็นมือหนึ่งของแมนยูได้แต่ว่าด้วยความที่เดวิด เดคาเนี่ยฟอร์มไม่ตกเลยนะครับทำให้ดีโน่ก็เป็นเพียงได้แต่ตัวสำรองเท่านั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งที่ผ่านมาเราก็ได้ยินข่าวมาอยู่เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าดีน เฮนเดอร์สันเนี่ยต้องการโอกาส ลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับเป็นตัวจริงแต่ว่าสโมสรก็ไม่สามารถมอบให้ได้เพราะฉะนั้นก็ถือซะว่าซัมเมอร์นี้ปล่อยดีน เฮนเดอร์สันออกไปเลยนะครับ ก็ควรปล่อยออกจากทีมนั่นแหละในช่วงซัมเมอร์นะครับ เพราะว่านักเตะต้องการด้วยส่วนหนึ่งนะครับ3เนี่ยก็คือลินเดเลิฟนะครับ ลินเดเลิฟเนี่ยก็อยู่ในทิศทางที่ควรที่จะปล่อยนะครับ มิลเลอร์มองว่าด้วยฟอร์มการเล่นของลินเดเลิฟเนี่ยมันมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ขาดความคงเส้นคงวาเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องมีการปล่อย แนวรับบางรายเพื่อที่จะไปซื้อ แนวรับรายใหม่เข้ามาทดแทนกันไป นะนี่คือเหตุผลนะครับควรปล่อยไปแล้ว2ครับนะ แล้วก็รายต่อมาครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับมีโอกาสอยู่ต่อ ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้เจ้าตัวผลงานไม่ดีครับแต่ว่า ภาพรวมเนี่ยจะไม่ปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับเพราะว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนให้ความสนใจ นะฮะแล้วก็มีเม็ดเงินค่าเหนื่อยที่สูงด้วยนะครับแถมเข้าวัย29 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ทีมที่ให้ความสนใจเนี่ยก็ต้องคิดหนักแมนยูเองก็ต้องคิดหนักถ้าเกิดอยากขายจริงๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่ต่อส่วนรายต่อมาครับเป็นในรายของราฟาเอล วารานนะครับมีการวงเล็บไปว่าราฟาเอล วารานเนี่ยเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้นะครับ คือวารานเนี่ยอาจจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่บ้างนะครับ แต่ยามที่เจ้าตัวฟิตแล้วก็พร้อมลงเล่นเนี่ยเขาก็มักจะเป็นแกนหลักในแนวรับของแมนยู เป็นประจำนะครับนั่นคือเหตุผลสำคัญที่มีโอกาสอยู่ต่อแล้วก็ขาดไม่ได้ ส่วนรายต่อมาครับโยงไปที่ในรายของฟิลโจนนะครับมีโอกาสขายค่อนข้างสูงครับคือแบบตอนนี้เป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆในตำแหน่งเซนเตอร์ไปแล้วนะครับ สัญญาเหลือกับทีมอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับซึ่งแมนยูควรที่จะปล่อยออกจากทีมดีกว่าแบบไม่ได้อะไรเลยนะ แล้วก็รายต่อมาครับโยงไปที่ในรายของเอริกบายี่ รายนี้ก็ควรที่จะปล่อยออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับ แฟนบอลหลายคนเนี่ยชื่นชอบฝีเท้าของเอริกบายี่นะครับแล้วก็อยากให้มีการลงเล่นเป็นตัวจริงมากกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ แต่ปัญหาของเอริกบายี่ก็คืออาการบาดเจ็บครับนั่นคือปัญหาสำคัญเลย บางทีเนี่ยแมนยูอาจจะพิจารณา การขายของเอริกบายี่เพื่อที่จะไปหานักเตะเข้ามาใหม่ทดแทนที่ฟิตกว่านี้นะ ก็รอติดตามกัน ส่วนรายต่อมาเนี่ยเขาให้เป็นลุคชอนะครับ ลุคชอเนี่ยเป็นนักเตะที่ขาดไม่ได้ครับตามบทวิเคราะห์ของมิลเลอร์นะด้วยฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวอาจจะมี drop ไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานของตัวเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ดีคนหนึ่งของทีมนะฮะซึ่งลุคชอเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในส่วนที่แมนยูต้องขายนะ แล้วก็อเล็กเตลิสนะครับอเล็กเตลิสเนี่ยก็มีโอกาสอยู่ต่อเช่นเดียวกันนะครับก็ ถ้าเกิดเจ้าตัวพอใจเกี่ยวกับบทบาทเป็น backup ของลุคชอเนี่ยก็ควรที่จะให้เจ้าตัวเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปก็โอเคแล้วล่ะตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมไม่ต้องมีการขายไม่ต้องมีการซื้อหรอกนะฮะเพราะว่าลุคชออเล็กเตลิสเนี่ยหมุนเวียนกันได้แบบลงตัวนะครับ ในรายของอารอน วันบิซาก้าครับมีโอกาสที่ อาจจะไปก็ได้ 50-50 นะครับ ซึ่งวันบิซาก้าซื้อตัวมาในราคาประมาณ 40-50 ล้านปอนด์ ในช่วงซัมเมอร์ปี 2019 นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยจากตอนแรกจนถึงณปัจจุบันเนี่ยผลงานมันแบบไม่คงเส้นคงวาแล้วก็ ไม่ได้ตามมาตรฐานที่ทางสโมสรตั้งความหวังกันเอาไว้หรือว่าแฟนบอลตั้งความหวังกันเอาไว้นะครับแถมหลังๆเนี่ยโดนเดียโกดาโลเบียดไปเป็นตัวจริงด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของสิ่งต่างๆที่ผ่านมา การดูว่าพัฒนาที่ดีในอนาคตเนี่ยก็มันยังมองไม่แบบชัดเจนอ่ะเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะโดนปล่อยออกจากทีมเหมือนกันสำหรับวันบิซาก้า ส่วนนักเตะต่อมาครับก็เป็นเดียโกดาโลนะครับเป็นคู่แข่งในตำแหน่งของวันบิซาก้านี่แหละ คือเดียโกดาโลเนี่ยอาจจะเล่นเกมรับได้ไม่ดีเท่ากับวันบิซาก้าก็ตามนะครับแต่ว่าเกมรุกเนี่ยดีกว่าชัดเจน แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบ perfect ในระดับแบบถึงขั้นสูงสุดนะแต่ยังดูมีการพัฒนาที่ดีกว่าวันบิซาก้าเพราะฉะนั้นมีโอกาสอยู่ต่อค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนในรายของปอลบาเนี่ยน่าจะย้ายอยู่แล้วครับก็คือสัญญาหมดนะฮะมีโอกาสย้ายสูง ไม่ต้องคอมเมนต์อะไรมากมายนะครับ แล้วก็ในรายของเฟสครับโอกาส 50-50 นะครับเฟสเนี่ยเป็นนักเตะที่ฟอร์มเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับเพราะฉะนั้นรอดูกันในช่วงซีซั่นหน้าภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับก็มีโอกาสที่จะอยู่แล้วก็ย้ายเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในรายของบรูโน่นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นนักเตะที่ถือว่าซีซั่นเนี้ยผลงานแตกต่างจากซีซั่นที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ถือว่า เป็นนักเตะที่แมนยูเนี่ยขาดไม่ได้เหมือนกันสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ควรที่จะอยู่กับทีมต่อไปนะครับ แล้วก็ในรายของมาติดครับอายุเริ่มมากแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีสัญญาอยู่อีกสัก1ปีก็ตามนะฮะ แต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปอายุเริ่มมากครับก็ควรที่จะปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อ ไปเป็นการเอาเงินเข้ากระเป๋าแมนยูแล้วก็ไปซื้อนักเตะเข้ามาทดแทนจะดีกว่านะครับ ในรายของสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับอาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างคล้ายๆกับเฟสเลยนะฮะก็ 50-50 อะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ควรที่จะอยู่กับแมนยูต่อไป แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือสัญญายังเหลืออีกหลายปีจนถึงปี 2025 นะครับยังพอที่จะเป็นอะไหล่ของทีมได้ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นเป็นตัวหลักแต่ว่ายังพอเป็นตัวหมุนเวียนได้ก็ยังดีนะครับ ส่วนในรายอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่ทาง มิลเลอร์เนี่ยเขาเคาะมานะครับก็จะมีในรายของทาฮิตชองเนี่ยนะครับก็น่าจะต้องย้ายฟรีแล้วแหละเพราะว่าสัญญาหมดนะครับฮวนมาต้านะครับก็ไม่ต่างกันนะครับก็คือสัญญาจะหมดแล้วนะครับมันก็น่าจะมีการย้ายออกจากทีมไปเปร่านะครับย้ายทีมชัวร์อยู่แล้วนะครับ ก็คือควรขายแหละแล้วก็ฟลาเมงโก้ก็ประกาศชัดเจนว่าต้องการคว้าตัวด้วยนะครับเปร่าเองก็ต้องการย้ายออกด้วยนะครับ ลินการ์ดนะครับรายต่อมาก็มีโอกาสย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับสัญญาหมดส่วนในรายของมาคารัสฟอร์ดเนี่ยนะครับคือมิลเลอร์เคาะออกมาก็คือมีโอกาสอยู่ต่อนะครับถึงแม้ว่าจะมีผลงานไม่ดีก็ตามครับสำหรับแรดฟอร์ดในช่วงซีซั่นนี้แต่ว่าในช่วงซัมเมอร์เนี้ย อาจจะยังไม่ได้ย้ายทีมนะ มิลเลอร์มองว่าอย่างนั้นนะครับยังไม่ถึงเวลาย้ายทีม ส่วนเอนโทนีลองกาเนี่ยก็อนาคตของทีมอยู่แล้วนะครับไม่ปล่อยแน่นอนคาวานี่ไปแน่นอนครับเพราะว่าสัญญาหมด อองโตนี่มาร์ซิยาวเนี่ยควรขายนะครับคือมิลเลอร์ให้ผลมาว่าตอนนี้อองโตนี่มาร์ซิยาวโดนปล่อยยืมให้กับเซบีย่านะครับแล้วก็สัญญายังเหลืออยู่กับทีมจนถึงปี 2024 แต่ดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยไม่อยากเก็บเอาไว้ด้วยนะครับก็คืออาจจะเป็นเรื่องของนักเตะอยากย้ายด้วยแหละส่วนหนึ่งนะอันนี้ผมเพิ่มเติมให้ เจดอนซานโชก็ไม่ควรขายนะครับไม่ควรขายเลยนะฮะขาดไม่ได้นะครับเพราะว่าฟอร์มกำลังดีด้วยโรนัลโดนะครับสัญญายังเหลือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดโรนัลโดยังต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปก็ไม่ควรขายนะครับขายไม่ได้เด็ดขาดนะฮะโอเคนี่คือมุมมองของมิลเลอร์นะครับที่มีการเคาะกันออกมา ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ เราไปต่อกันในเรื่องของเอริกเทนฮากกันนะครับปิดท้ายกันหน่อย มีการรายงานจาก Daily Mail นะครับแล้วก็จริงๆมันมีหลายๆกระแสครับเล่นข่าวมาคล้ายๆกันนะฮะว่า เอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการเข้าสัมภาษณ์งานกับสโมสร Manchester United แล้วนะครับ ซึ่งแมนยูยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องในการค้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ ที่เข้ามารับเป็นผู้จัดการทีมแบบถาวรในช่วงซีซั่นหน้านะครับ เทนฮากกับพอสเนี่ยเป็นตัวเต็งเราทราบกันดีนะครับแล้วก็ยังเหมือนเดิมแหละก็คือมีโรเบเตกีมีหลุยเลเก้ที่มีข่าวนะครับแต่ตอนเนี้ยคนแรกที่มีการเข้ามาพูดคุยกันแล้วเนี่ยกับทางสโมสรก็คือเทนฮาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ช่วงหลายวันที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ก็คือยังไม่ได้แบบมีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายนะว่าจะเอาอย่างไรนะครับจะ เป็นเทนฮากไหมเพราะว่าบางกระแสเนี่ยบอกว่าคุยกับเทนฮากก็จริงแต่ในลำดับเดียวกันแมนยูก็เตรียมที่จะไปพูดคุยกับกุนซือคนอื่นๆด้วยที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่แมนยูต้องการนะครับ แต่ว่ามันมีความคืบหน้าก็คือมีการพูดคุยกันแล้วมันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีว่าโอเคแมนยูเนี่ยเดินเข้าหาเทนฮากคนแรกนะแสดงว่าแมนยูสนใจจริงนะครับ แล้วก็ฝั่งของอาแจกเนี่ยว่ากันว่าทางอาแจกก็ไม่ได้รั้ง ให้เทนฮากย้ายไปคุมทีมแมนยูด้วยพร้อมไฟเขียวให้เทนฮากพูดคุยได้ นะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการได้บทสรุปก่อนจบซีซั่นเสียอีกนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องดีทั้งหลายๆฝ่ายนะครับก็คือแบบ ดีลเนี้ยถ้าแมนยูเดินหน้าแล้วก็สนใจแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยไม่น่าจะพลาด นะครับไม่น่าจะพลาดโอกาสพลาดเนี่ยค่อนข้างน้อยมาก ก็เอาเป็นว่ายังไม่ 100% แล้วกันแต่ว่ามันมีโอกาสสูงที่แมนยูจะได้เทนฮากตามกระแสข่าวณตอนนี้นะครับต้องย้ำกันก่อน ตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันเบื้องต้นไปแล้วสัมภาษณ์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแต่ว่ายังมีอีกหลายคนที่แมนยูกำลังพูดคุยกันด้วยเหตุผลสำคัญที่ แมนยูสนใจเทนฮากเนี่ย เพราะว่าแมนยูเนี่ยมีการไล่เช็คประวัติการคุมทัพ ของทุกคนเรียบร้อยในช่วง5ปีหลังสุด ซึ่งรวมทั้งพอร์ตนะครับรวมทั้ง โรเบตกีหลุยส์เอเรเก้สุดท้ายเนี่ยมันมาจบที่เทนฮากครับซึ่งทางบอร์ดของแมนยูเนี่ยชอบเทนฮากมากที่สุดนะครับถึงแม้ว่าทางเทนฮากเนี่ยจะไม่ได้คุมทีมใหญ่ๆเหมือนกับพอร์ตนะครับที่เคยคุมสเปอร์มาเคยคุมเปเชณปัจจุบันนะครับหรือว่า โรเบเตกีนะครับที่เคยจับงานใหญ่ๆมาหลุยส์เอเรเก้ที่เคยจับงานใหญ่ๆมานะครับอาจจะเทียบไม่ได้แต่ว่าเรื่องของผลงานแล้วก็สไตล์การทำทีมเนี่ยมันถูกใจบอร์ดบริหารเป็นอย่างมากและนี่คือจุดเด่นของเอริกเทนฮากครับที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมัดใจบอร์ดบริหารของแมนยูนะครับก็โอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะฮะนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ